ในสมัยโบราณเมื่อโลกยังคงอาศัยอยู่ในความมืดมนและความหนาวเย็น ผู้คนไม่มีแสงสว่างที่จะส่องสว่างในเวลากลางคืน และไม่มีใครรู้ว่าเวลานั้นผ่านไปอย่างไรเพราะโลกไม่มีดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ วันหนึ่งเทพเจ้าแห่งแสงสว่างซึ่งมีชื่อว่า ลูนา ได้รับรู้ถึงความทุกข์ของมนุษย์บนโลก ลูนาจึงตัดสินใจช่วยเหลือโลกนี้เธอจึงตัดสินใจนำแสงสว่างลงมาสู่โลก เธอขี่ม้าบินขาวงดงามลงมายังโลก ลูนามีรัศมีที่เปล่งประกายรอบตัวทำให้ทุกที่ที่เธอผ่านมีแสงสว่างขึ้น เมื่อเธอมาถึงโลกลูนาพบกับเทพแห่งความมืดที่ชื่อว่า น็อก ซึ่งเป็นผู้คุ้มครองความมืดของโลก น็อกไม่พอใจที่มีแสงสว่างมาแทรกแซงความมืดของเขา จึงเกิดการโต้แย้งกันขึ้น ในที่สุดลูนากับน็อกก็ทำข้อตกลงกันลูนาจะให้แสงสว่างในเวลากลางวัน ในขณะที่น็อกจะให้ความมืดในเวลากลางคืน แต่เพื่อไม่ให้โลกอยู่ในความมืดมิดสนิทในเวลากลางคืน ลูนาจึงเสนอว่าจะปล่อยให้แสงสว่างจากเธอสะท้อนกลับจากกระจกวิเศษบนท้องฟ้า ซึ่งจะกลายเป็นดวงจันทร์ที่ส่องแสงอ่อนๆในยามค่ำคืน น็อกยอมรับข้อตกลงนี้ ดังนั้นลูนาจึงปล่อยแสงสว่างของเธอสะท้อนกลับจากกระจกวิเศษ ทำให้เกิดดวงจันทร์ส่องแสงในเวลากลางคืนเพื่อให้มนุษย์ไม่ต้องอาศัยอยู่ในความมืดมิดอย่างสมบูรณ์นับแต่นั้นมา โลกมีทั้งดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงในเวลากลางวันและดวงจันทร์ที่ส่องแสงอ่อนๆในเวลากลางคืน ผู้คนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสบายขึ้น รู้ว่าความมืดและแสงสว่างสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล นิทานนี้สอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของการมีสมดุลในชีวิตและความร่วมมือระหว่างสิ่งที่แตกต่างกัน เพื่อให้โลกนี้เป็นที่ที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น